สวัสดีค่ะ เอิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายตา ร้านแว่นด็อกเตอร์อายสาขากระทุ่มแบน หากคุณกำลังมองหาแว่นสายตาดีๆสักอัน การตัดแว่นสายตาโดยใช้เลนส์เลนส์โปรเกรสซีฟเฉพาะบุคคล
Wow.
เป็นทางเลือกที่ดี เพราะคุณจะใช้สายตาได้แบบธรรมชาติมากที่สุด โฟกัสทุกระยะได้คมชัด เพราะทางร้านมีผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพ ที่คอยให้บริการเรื่องแว่นสายตา และเลนส์ชนิดต่างๆ มาเป็นระยะเวลานาน มีประสบการณ์สูง ช่วยให้คุณสามารถไว้วางใจและมั่นใจได้ว่า แว่นสายตาที่คุณจะได้รับ รวมถึงประเภทของเลนส์ที่ตรงกับความต้องการของคุณ และตรงกับค่าสายตาปัจจุบันของคุณ รับรองว่าใส่แล้วสบายตาเห็นภาพได้อย่างคมชัด ไม่ขัดใจแน่นอนค่ะ ใครที่ไม่เคยใส่แว่นหรือไม่เคยวัดสายตาของตนเองก็ไร้กังวล เพราะที่ร้านแว่นด็อกเตอร์อายของเรา มีเลนส์ให้ทดลองเพื่อให้คุณได้สัมผัสความรู้สึกหลังจากใส่แว่นและทำกิจกรรมต่างๆ ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีเลยทีเดียว นึกถึงการตัดแว่นสายตาเมื่อไหร่ ให้นึกถึงบริการของแว่นด็อกเตอร์อายสาขากระทุ่มแบนกันด้วยนะคะ เอิญฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางร้านกันด้วยนะคะ